สวัสดีจ้า MaeGaiมาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ ข่าววันที่ ยี่สิบ นะคะ กันยายน หกสาม นะคะ บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท โอนเงินเดือนไหนเช็คได้ที่นี่นะคะ บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือนกรมบัญชีกลางเตรียมโอนเงินเข้าเดือนไหนเช็คได้ที่นี่นะคะ กรณีที่ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจหรือสบสนะคะ ได้มีมติเห็นชอบหลักฐานมาตรการการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ และเพิ่มกำลังซื้อให้แก่กลุ่มผู้มีรายได้น้อย และประชาชนทั่วไปตามข้อเสนอของกระทรวงการคลังในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เพื่อการอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคน โดยที่ประชุมสบส.เตรียมนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติภายในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสก.กล่าวว่า สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะจ่ายเงินเข้าบัตรให้รายละ ห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน รวมเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อให้ผู้ถือบัตรนำเงินไปใช้ได้จ่ายทันทีนะคะ แล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน กรมบัญชีกลาง ภายใต้สังกัดกระทรวงการคลัง จะโอนเงินเข้าบัญชีเดือนไหนเช็คได้ที่นี่นะคะ สำหรับรายละเอียดโอนเงินเพิ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีดังนี้นะคะ โอนให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสี่ ล้านคน จำนวนที่ได้รับโอนเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็คือ ห้าร้อย บาท สาม เดือนเนาะจ้ะ จำนวน หนึ่งใบ หนึ่งสิทธิ์ ต่อไปนะคะไม่สมทบเงินหากใช้บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่หมดในแต่ละเดือนนะคะก็คือเดือนละห้าร้อยนะจ๊ะเนาะเพื่อนจะไม่สมทบให้นะคะต้องใช้ให้หมดในแต่ละเดือนนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ไม่สามารถใช้ร่วมกับมาตรการเยียวยาคนละครึ่ง นำไปใช้ร้านธงฟ้า ประชารัฐหรือร้านค้าที่ร่วมรายการนะจ๊ะ สำหรับ รายละเอียดเป็นยังไงแบ่งเป็นรายละเอียดการรับเงินสองกลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่ง สำหรับผู้มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะ จำนวนผู้ถือบัตรทั้งสิ้น สามจุดหก ล้านคนนะคะ ได้รับปกติ สามร้อย บาทต่อเดือนปรับเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือนก็คือได้รับเพิ่ม ห้าร้อย บาทจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง ต่อไปกลุ่มที่สองนะคะผู้มีรายได้น้อย ก็คือ สามหมื่น บาทหรือน้อยกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี นะคะจำนวนผู้ถือบัตรทั้งสิ้นก็คือ สิบจุดสาม ล้านราย ได้รับปกติก็คือ สองร้อย บาทต่อเดือน ปรับเพิ่มใหม่เป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนก็คือเพิ่มขึ้น ห้าร้อย บาทจนถึงเดือนธันวาคมเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของแม่ไก่นะคะถ้าได้ข่าวใหม่ๆแม่ไก่ก็จะรีบนำมาเสนอเนาะจ้าเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ